โอ้ Sunset อีกแล้วเฮีย อ่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์หรือวันเสาร์ก็ไม่รู้นะครับ แต่วันเสาร์ อ่ะ อุ้ย หูยเลือกตัวโคตรไว แน่นอนครับผม เลน่าครับผม
A few moments later.
ไปหนึ่งครับ โอ้โหว้าวมึง
Wait, sorry, sorry.
โอ้ no no
My bad, my bad.
no no no
Last player standing.
อุ้ยอุ้ย โอ้ย no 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 เออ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  เชื่อใจผม
Find you.
แล้วมึงไม่ปล่อยตั้งแต่แรกวะไอ้เหี้ยเอ้ยหมามึงอะเว้ย โอ้
Reloading.
There.
ที่หน้ากูเด้งไอ้สัตว์
Enemy remaining.
ที่หน้าผมเด้ง
A few moments later.
Feeling sight.
Where are you?
พ่อมึงอะไซเฟอร์ไอ้เหี้ยเดินยิงอะ
Last player standing. A.
My city needs me. I can't be a
มันเดินยิงนะเว้ยเมื่อกี้มันเดินยิงแบบชิลมากเลยอะดอกเมื่อกี้
Where are you?
Feeling sight.
I'm stuck.
Insect.
เฮ้ยเหี้ยมึงจะออกมาทำไม่ได้ไม่ได้มึงทำเสียหมดเลย
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
โอ้โหยิงไม่ตายเหรอวะ90เหี้ยแม่งดวงที่ผายไซเฟอร์เนี่ยสัตว์จริง เอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
One enemy remaining.
โอ้ย โอ้ย
There.
โอ้ยสวย
I knew you.
มาเต็มเลยเพื่อน เฮ้ยกูยิงไม่โดนว่ะ
Cutting their vision.
One enemy remaining.
You were Still in sight.
เฮ้ย
A few moments later.
There. My ult ready.
What the heck?
One enemy remaining.
Oi, oi.
Spike down.
เออโอ้กระจายหมด
Left side, left side.
Spike down. Attacker spawn.
เฮ้ยเฮีย120
One enemy remaining.
สวย
Spike left.
เฮ้ยเฮ้ย
Last standing.
เฮ้ย
Never left.
<laughs>
Don't get that.
เฮียบีดเอ้ยมึง
Drop in a smoke. There. Still in sight.
Spike planted. Rash isn't done with you.
เอ้าไอสัตว์แล้วมึงไม่เอาไปจับ
Last player standing.
มันหล่นแล้วไอ้เฮียเค้กโฮอ่ะสุดหล่อเมื่อกี้ไอ้โคบมันอยู่ข้างผมนะเว้ยคือถ้ามันออกมาพีกกับผมมันจะได้สองนะเว้ยพูดจริง
Okay.
ไม่โม้
My ult is ready. Right here.
โอ้เว้ย
Reloading.
Spike planted. Last player standing.
That's right.
You know what we should do? I'll tell you.
I want to leave.
To disappoint.
อุ้ยเฮ็ดเป็ด มันแม่นอย่างวะ
One enemy.
เออ มันโคตรแม่นอ่ะเทเฟอร์อ่ะ เชี่ย <laughs> เออเหี้ยมันพีคแป๊บเดียวห่วงแตกอะมันแม่นเวอร์จริง เว้ย